สวัสดีครับนี่คือรายการคุยสไตล์กังฟูดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอยแล้วก็
สวัสดีค่ะ ค่ะลียาค่ะพราวรวีกดนอกค่ะ
เราก็พบกันเป็นประจำทุกคืนนะครับ
ค่ะ
เวลา 4 ทุ่ม
4 ทุ่มโดยประมาณทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ที่บ้านบ้านทีวี
บ้านบ้านทีวี PSI ช่อง
ช่อง 73 จริงๆแล้วเนี่ยถ้ากล่องดำเนี่ยมันดูได้ทุกกล่องครับ
73 ค่ะ ช่อง 117 ด้วย
เพียงแต่ว่า แต่ละกล่องแต่ละยี่ห้อมันจะอยู่ช่องไหนเท่านั้นเอง
ค่ะ ก็ต้องจูนหา
นะครับแต่ถ้า PSI 73 แน่นอนกับ 117 เนี่ยอันนี้แน่นอนนะครับ
ค่ะ แต่ว่าจะให้ชัวร์ๆเลยก็ไปดูในโซเชียลก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจหรือว่าจะเป็น
ได้
YouTube ก็มี rerun เอาไว้ให้ดู
จริงๆไม่ต้องเลยถ้าอยากจะดูก็ในนั้นนะพิมพ์มาหรือว่าพูดก็ได้กังฟูเพย์บอย
ใช่กังฟูเพย์บอยก็ขึ้นแล้ว
ก็ขึ้นแล้วก็ดูได้จะอยากดูอะไรก็ว่างๆก็ดูได้บางทีก็ขึ้นนี่อาตอนกลางคืนอาก็ดูนะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ดูรายการเนี่ยทำครัวมั่งทำหมูมั่ง
ค่ะ
ต่อยมวยมั่งวอลเลย์บอลมั่งแล้วก็ดูเรื่อยเปื่อยไปดูพอมันง่วงเราก็นอนมันก็ดีอย่างนะ
<laughs> save favorite ด้วยใช่ไหมคะ อยู่ใน playlist เต็มเลยหนูแอบเห็น
<laughs>
ค่ะว่าด้วยเรื่องโซเชียลเนี่ยค่ะคุณอาสังคมออนไลน์คือ เขาเรียกว่าโซเชียลเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยเขาเรียกว่าผิดใจกันหรือว่าเลิกกันก็มานักต่อนักแล้วอะค่ะคุณอากับเรื่องคิดเล็กคิดน้อยในโซเชียลแบบเหมือนประมาณว่าตัวเองรู้สึกแบบนี้กับแฟนอะไรก็ไปโพสต์ไประบายใน Facebook
ไอ้พูด เล็กนี่อะไร
แล้วแฟนไม่เห็นเลย
และไอ้พวกที่มีเล็กมีน้อยก็เพราะไอ้โซเชียลนี่แหละ
ใช่
<laughs> จริงๆแล้วนะผมจะบอกเลยนะครับ ด้วยความเป็นห่วงนะเพราะว่าอายุขนาดนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะเล่นเหมือนกัน
เล่นเหมือนกัน
<laughs> ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้เล่นแบบที่เขาเล่นกันนะ
ค่ะ
แต่ส่วนมากของอาเล่นนี่จะเป็น
เอาไว้ดูว่าโลกเขาไปถึงไหนกันแล้ว
ไม่
ค่ะ
จะมีแต่คำปรัชญาสอนให้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะอะไรมาเราก็สอน
อืม ค่ะ ค่ะ
จริงๆถ้าเราเล่นในไลน์ดูในไลน์แล้วก็ไปเจอกันปะกันเนี่ย
ค่ะ
อาจจะไม่ใช่หน้าตาอย่างนั้นก็ได้
ค่ะ
ไอ้คำพูดเนี่ยมันจะแต่งยังไงก็ได้มันจะหวานยังไงก็ได้
ค่ะ
ใช่ไหม มันบางคนเนี่ยเหมือนกับสมัยก่อนสมัยก่อนที่เขาไม่มีไอ้พวกนี้นะเขาก็ใช้จดหมาย
ค่ะ ก็ส่งรูป
เขียนถึงกันจดหมายรักจดหมายอะไรกัน
ค่ะ
ก็คล้ายๆกันนะก็แบบนี้หลงไหลกับคำพูดหลงไหลกับอะไรต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็เสียผู้เสียคนก็เยอะแยะก็เหมือนกับที่อะไร
ค่ะ
ที่ยิงที่ห้างอะไรเนี่ยที่เนี่ย
ล่าสุดค่ะ
ล่าสุดเนี่ย
ค่ะ
ก็เพราะเขาไปเล่นโซเชียลเล่นไลน์แล้วก็ไปเจอกันแล้วก็ไปคุยกันอะไรกัน
อืม
แล้วเขาก็จับได้แล้วนี่แหละปัญหามันก็เกิด
ค่ะ โลกออนไลน์อะเนาะเขาก็หลอกลวงก็ไอ้นี่กันเยอะ
ไม่ มันไม่ใช่เราอย่าไปบอกว่าเอาไอ้โซเชียลมาว่าเป็นเรื่องร้ายเลย
ค่ะ
คนเราบางทีเห็นหน้ากันบางทีคุยกันสองคำมันก็มีอะไรกิ๊กกักกันแล้วอย่าไปบอกว่าต้องใช้นั่นเลย
แต่ในโซเชียลเนี่ยหลายๆคนน่ะเขาเรียกว่าไปขโมยรูปคนอื่นรูปใช้รูปที่มันไม่ใช่รูปตัวเอง
ใช่ คืออย่าไป
เออแต่ที่หนักไปกว่านั้นมันมีแบบเอารูปมาแล้วไม่รูปตัวเองแต่ว่าแต่งจนแบบต่างจากตัวเองมากๆเลยค่ะคุณคะ
คือ จริงๆอาจจะเตือนเลยบอกว่าให้ฉลาดไว้ก็แล้วกันเถอะ
ค่ะ
ให้ฉลาดไว้เท่านั้นเอง
ต้องมีสติ
ให้ฉลาดไว้ก่อนแล้วมีสติไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใครที่เขาจะรักเราจริงเหมือนกับที่ทุกวันนี้ที่เราเจออยู่ประสบอยู่หรอก
ค่ะ ขนาดเจอหน้ากันแท้ๆยังหลอกยังโกหกกันเลยเนาะนี่ไม่เจอหน้า
อันนี้ ไอ้สิ่งเหล่านี้นะครับเนี่ยอย่างทุกวันนี้
เขาจะมาแค่ ค่ะ
คนสูงอายุเนี่ย
ค่ะ
มักจะถามอานะโทรศัพท์มาถามอานะ
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับเรื่อง ไอ้เรื่องไอ้สมรรถภาพ
ค่ะ
อันนี้บอกตรงเลยเพราะว่าเจอบ่อย
ค่ะ
ทีนี้มันอย่างนี้ครับ ไอ้สมรรถภาพเนี่ยบางคนเนี่ยที่ถามมาอะไรมาต่างๆอะไร
ค่ะ
ใจ
สู้หรือเปล่า
อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
อารมณ์ อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ความรู้สึกนึกคิดอีกเรื่องหนึ่ง ความรู้สึกนึกคิด กับอารมณ์ อยู่ด้วยกันได้
ค่ะ
ต่อให้อายุ100ก็ยังมีอารมณ์ที่อยาก
ถ้าคิดมากก็ไม่มีอารมณ์
ก็ยังมีอารมณ์อยากมีอารมณ์ที่อยากจะได้ใคร่อยู่ดี
อืม ค่ะ
แต่ ไอ้ระบบของอีกระบบหนึ่งก็คือ ได้หรือไม่ได้
โหร่างกายคนเรานี่มันหลาย part เนาะ
ใช่ไหม ทีนี้บางคนชอบที่จะถามมาแต่ว่ามันก็เป็นความรู้ที่ดีอ่ะ
ค่ะ
เราก็ไม่ได้ว่า บอกทำไมเวลา พอถึงภาคปฏิบัติการแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะ พอเริ่มต้นเนี่ยใจเต็มร้อย
โอ้ยม้าคึกคะนองมาก
ร่างกายเต็มร้อย
ค่ะ
แต่พอไปสักเดียวเดียว
ม้าแคะ
มันเหลือ 50มันไม่ใช่ลดมาเหลือ95
ค่ะ
90 85 80 ทำไมมันวูบเดียวลงมาล่ะ
มัน ไม่ใช่ค่อยๆลงแต่มันตกวูบเลยใช่ไหม อืม
ก็ตอบได้เลย คนสูงอายุเนี่ย ที่มันวูบลงมาเพราะอะไรเพราะว่าการเริ่มต้นเนี่ยใจมันถึงแล้ว
ค่ะ
ใจมันนั่นแล้วแต่ระบบภายในเนี่ยมันไม่ได้
อื
พอเจอปะเข้าไปจริงๆปุ๊บเนี่ย
ม ค่ะ
มันตกวูบลงมาเลยบางทีบอกว่า
อืม
เดๆเลยเนี่ยแหละหงอยเลย
เหมือนไอ้ช่วงแรกเนี่ยคือแบบเรี่ยวแรงทั้งหมดของทั้งตัวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่นั่น ทีนี้ คือจะบอกว่า ไอ้ที่มันสาเหตุมันเขาก็ถามว่าสาเหตุมันเพราะอะไร
ค่ะ
สาเหตุเพราะเราไม่มีต้นทุน
อืม
เราไม่มีต้นทุนของความแข็งแกร่ง
ค่ะ
ของการที่จะมีพลังในการที่จะเหนี่ยวโน้มกับมันได้ อย่างหนุ่มๆเนี่ยเต็มร้อยก็จริงแต่พอถึงภาคปฏิบัติมันจะค่อยๆตกมา95
อืม ค่ะ
90 85มันตกลงมาเรื่อยๆไง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมทีนี้พอคนสูงอายุไอ้เริ่มต้นอ่ะ100แต่พอมันตกที50เลยวุบลงมาเลย
อ๋อเหมือนตอนแรกเคย100แล้วพอตกมา90ก็ยังดูไม่เท่าไหร่
ก็โอเคไง
เราพออีกรอบนึงก็100แล้วตกมา80
ไอ้นั่นมันมีต้นทุน
70 ไอ้นี่มันพอมาเริ่ม
ใช่ แต่ว่าถ้าสูงอายุนี่มันมาถึง50หล่นผู้เลย 50เลยเพราะฉะนั้น
ท้ายๆแล้ว อ๋อ อ๋อ
เราต้องมีต้นทุน
ต้องเสริมต้องเติมต้องฟื้นฟูมันเนาะ
ต้องเสริมต้องเติมต้นทุนเนี่ยก็ถึงบอกไง
ค่ะ
บอกว่าบางทีเนี่ยร่างกายไม่แข็งแรงก็ต้องหาอะไรโป๊หาอะไรกินให้มันแข็งแรง
ค่ะ
คือกินไม่พอ กินไม่พอ
ค่ะ
นอนไม่พอ
นอนไม่พอคิดเยอะ
แล้วไอ้การกินเนี่ย
ค่ะ
มันกินแบบที่ว่าขอไปที มาม่ามั่งอะไรต่อแล้วมันไม่มีสารมันไม่มีสารอะไรที่จะบำรุงมันที่จะอะไรเลยอ่ะเราพูดตรงๆนะกินเยอะจริงแต่ว่าไม่มีสารอะไรที่มันจะต่อเติมได้เลย
ผู้สูงอายุส่วนใหญ่จะเบื่ออาหาร ค่ะ ค่ะ
นี่ คือสูงอายุคุณเราต้องคิดตรงนี้
ไหนจะเหล้าอีกบุหรี่อีก
ถ้ายังจะคิดว่าต้องการที่จะมีพลังตัวเองแล้วเหล้าบุหรี่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือไอ้การนอนไม่พอ
ค่ะ
คิดมาก
ค่ะ
คิดโน่นคิดนี่ ปั่นป่วนไปหมด
ค่ะ
แล้วจะเอาพลังที่ไหน จะเอาแรงที่ไหน
ค่ะ
เอากำลังที่ไหน
อื
นี่คือต้องคิดถึงตัวเองนะพอสูงอายุขึ้นมาแล้วต้องคิดถึงตัวเองแล้วว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆต้องรู้จักเสริมรู้จักเติมนะ
ม ค่ะ อืม ค่ะ
ไอ้น้ำขิงก็ดีนะไอ้น้ำโสมน้ำอะไรเนี่ยเห็นไหมทำไมมันกินเข้าไปแล้วมันทำให้ร่างกายมันดีขึ้นสดชื่นขึ้นอะไรขึ้นอะไรอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่ไปทั้งบำรุงทั้งอะไรแล้วตัวเองก็ยังอดตาหลับขับตานอนยังกินไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วมันจะไปเสริมกันได้ไง
แต่ก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงด้วย
ใช่ต้องดูแลตัวเองต้องอะไรตัวเองขึ้นมาเยอะ
ต้องออกกำลังกายบ้างด้วยเนาะ
ในส่วนที่บอกว่า คนเราเนี่ย
ค่ะ
พอสูงอายุขึ้นมาบอกว่าทำไมผม เริ่มต้นเต็มร้อย
ค่ะ
พอเดี๋ยวเดียวเนี่ยผมเหลือ50เนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมถามว่าสาเหตุเพราะอะไรก็สาเหตุเพราะว่า ระบบภายในไง
ค่ะ
ระบบภายในอ่ะ มันไม่แน่นมันไม่แข็งแรง
ค่ะ
เพราะมันเหมือนกับช่วงแรกร้อยแล้วมันโหวงเหวงมาเลยจะถึง50มันก็บวดเดียวมา50อย่างพวกแข็งแรงหนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยเขาแหมเขามีพลังเต็มเลย95
อื ม ค่ะ ค่ะ
90 85 80 75 70นี่เขาค่อยทีละขั้นทีละ
ค่ะ
step
แล้วถ้ามันตกลงมาแล้วเนี่ยแป๊บหนึ่งมันจะเด้งขึ้นไปได้อีกนะคือ
ของเรานี่มันพรวดเลย ไม่มีทางเลย
ตกแล้วตกเลย
ไม่มีทางเลยก็เหมือนกับตักน้ำอ่ะ
อ๋อ
ตักน้ำถังเดียวมันเต็มตุ่มไหมล่ะ
อืม
ใช่ไหม
ถ้าใน
มันก็ต้อง คือถ้าเราจะใช้น้ำให้ดีเราต้องค่อยๆตักให้มันเต็มตุ่ม แล้วก็ค่อยๆใช้
อืม
มันไม่ใช่
ถ้าในกรณีนี้แบบ ตอนที่มันตกลงมาเนี่ยคือ ถึงจุดสุดยอดหรือว่ายังไม่ถึงจุดสุดยอดคะอา
ไม่ถือ
อ๋อ
วูบเลยแหละมันก็
แล้วมันอยู่ได้เหรอคะอาก็ไม่ถึงจุดสุดยอดแล้วก็ตกไปแล้ว
ตกมาเลย ก็เริ่มต้นมันดีไง
ค่ะ
เริ่มต้นมันก็คึกคักแข็งแรงไง
โอ้ก็ค้างทั้งผู้หญิงค้างทั้งผู้ชายเลยทีนี้
เดี๋ยวจะมาบอ
อ่า
กว่าวิธีเนี่ยที่จะทำอย่างไรให้มันแข็งแกร่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้มันมี step ว่า95 90 85 80เดี๋ยวพักสักครู่
อย่างเป็นขั้นตอน เดี๋ยวไปคุยกับเรื่องนี้กันต่อในช่วงหน้านะคะไปรับชมสิ่งน่าสนใจจากทางรายการสักครู่ค่ะ
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
ค่ะก็กลับมาสู่ช่วงที่2ของรายการเชื่อว่าหลายๆคนรอฟังอยู่ค่ะคุณอา
ทีนี้อย่างนี้ไง
ค่ะ
ในเรื่องของร่างกายเนี่ย
ค่ะ
ถ้าจะมีสุขภาพที่ดี
ค่ะ
สุขภาพที่ดี
ค่ะ
หนึ่ง อาหารการกิน
ค่ะ
ต้อง คือไม่ได้หมายความว่าต้องกินไปกินหูฉลามเป่าฮืออะไรอย่างนั้นไม่ใช่
ไปกินเหลาไปกินค่ะ
กิน
ครบห้าหมู่
ผักก็ได้
ค่ะ
นะ ผักหน้าผักอะไรก็ได้มันคือกินมีผักมีเนื้อมีอะไรเนี่ยกินเข้าไปนะมันก็เสริมอยู่แล้ว
ค่ะ หอยนางรมเนี่ยที่ช่วยเรื่องของคุณผู้ชายอืม
ใช่แล้วออกกำลังกายบ้างออกกำลังกายบ้าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไอ้ ถ้านอนพอกินพอ
พักผ่อนพอ
แล้วก็ไอ้ระบบสมองเนี่ยมันไม่
ร่างกายดี สุขภาพจิตด
ฟุ้งซ่านมันไม่อะไรสุขภาพจิตดี
ี ค่ะ
ทุกอย่างมันเรียกกลับคืนมาได้หมด
อืม
มันต้องค่อยๆเป็นไปนะเพราะสูงอายุแล้วเนี่ยมันถ้าคนที่บอกว่าสูงอายุแล้วเนี่ยมันตกจาก100มา50เนี่ยอันนั้นคือโทรม
ค่ะ ค่ะ
คือโทรม
มันยัง
แต่ถ้าหมายความว่าเราอย่าปล่อยให้มันโทรมถึงขนาดนั้นเลยให้มันตกมาเหลือ80
ฟื้นฟูได้แต่ต้องค่อยๆไป ค่ะ
90อะไรอย่างเงี้ยตกลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
นั่นคือเราอยู่ที่ตัวเราเนี่ยเราต้องรู้จักในการอยู่ในการบำรุงบำเรอให้กับตัวเอง
ชะลอ ต้องชะลอการเสื่อม
ใช่ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่
ค่ะ มันก็เสื่อมลงไปเรื่อยๆเนาะเราก็ต้อง
ปล่อยให้ร่างกายมันทรุดโทรมแบบนี้ก็อยู่มาเหล้า
อืมค่ะ
เบียร์บุหรี่
ค่ะ
การพนันการอดนอน
ค่ะ
อะไรต่างๆแล้วเราสังเกตดูดิ
อื
พอ
ม
หนุ่มๆรุ่นๆหรือว่ารุ่นเอาละรุ่นสูงอายุก็
ค่ะ
กินเหล้ากันเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง เลยเวลาพักผ่อนของตัวเอง
ค่ะ
พอเช้าตื่นก็ตื่นไม่ไหว
ค่ะ
ไอ้ที่ตื่นไม่ไหวเพราะว่ามันขาดนอน
ค่ะ
ทีนี้ พอตื่นไม่ไหวเนี่ย มันผิดธรรมชาติไง
ค่ะก็เหมือนเอาเวลานอนไปนั่งตรงนู้น่อ่ะ
ใช ใช่ใช่ใช่นี่
อืม
คือดูแล ไอ้ส่วนต่างตรงนี้
ค่ะ
ให้มันครบถ้วนเนี่ยร่างกายคุณก็แข็งแรง
จัดเวลาให้เป็น ค่ะแล้วนี้ถ้าเป็นสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยค่ะคุณอาแต่ว่าเป็นแบบผู้ป่วยติดเตียงอะคะถ้าสมมติว่าเป็นฝ่ายหญิงเป็นผู้ป่วยติดเตียงอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าฝ่ายชายคือสามารถไปกินนอกบ้านได้แต่ว่าถ้าเป็นฝ่ายชายที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงฝ่ายหญิงเนี่ยค่ะคุณอาพอสูงอายุขึ้นไปแล้ว
ก็ต้องทำใจเลย
อืม
ก็ต้องทำใจแหละ
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ แล้วตัวเองทำอะไรไม่ได้แล้วยังจะไป
ค่ะ
ขวาง เอานรกไปขวางให้คนอื่นเขาเลย
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะมันก็ถึงบอกว่าไงบอกว่าคนเราเนี่ยพอเวลามีความคิดที่ดีๆเนี่ย
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่า อย่างมีเยอะนะ
ค่ะ
อย่างสมมติว่าอย่างอาเนี่ยคบใครคบเพื่อนคบอะไรเนี่ย
ค่ะ
อาไม่ใช่ว่าให้ไปด้วยกันแล้วปุ๊บที่เฮ้ย ส้มตำนี่ อาไม่กินปลาร้านะอย่าใส่นะ
ห้ามนั่ง ห้ามนั่งโต๊ะเดียวกันถ้าจะกิน
อย่าใส่นะอะไรนะมันไม่ใช่
ค่ะ
คือเอ้ย ฉันก็สั่งส้มตำไทยมา
ค่ะ
ส่วนแกจะกินตำปลาร้าเอ้าสั่งอีกจานหนึ่ง
ค่ะ
ทุกอย่างก็ยุติธรรม
ถ้าคนละจานก็นั่งกินด้วยกันได้
นั่งกินด้วยกันได้นี่มันยุติธรรมนี่
ค่ะอุ้ยบางคนต้องนั่งแยกเลย <laughs> เหม็นไม่เอาเหม็นอะไร
เนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้
ค่ะ
ถ้าเราปรับสภาพจิตของเราได้ตรงนี้
ค่ะ
บางคนกินกาแฟบางคนไม่กินอย่างอาไม่กินเบียร์อย่างเงี้ยอาไปงานเลี้ยง
ค่ะ
ไอ้สังสรรค์เพื่อน
ค่ะ
อานั่งอยู่คนเดียว อีก9 คนเขากินเบียร์กันชนแก้วกันตึ้มๆอาก็เอาน้ำเปล่าชนกับเขา
ค่ะ กินกับ
มันกลับเหล่เราซะอีกว่าเรากินกัดเยอะซะอีก
<laughs> กินกับ
เฮ้ยคุยมั่งสิบอกแน่
อ่า
ไอ้เรา
<laughs> อยู่เป็นค่ะอยู่เป็น
เราไม่กินเบียร์เราก็คุยน้อยดิ
ค่ะ
ไอ้พวกนี้กินเบียร์แล้วมันแอลกอฮอล์มันขึ้นไงมันก็คุยเยอะพอมันคุยเยอะเราก็ตะเกียบคีบเอาคีบเอา
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะถือว่าอยู่เป็น
ใช่
ค่ะ
ก็อยู่ให้เป็นกินให้เป็นนะครับ
ค่ะ
ไอ้สูงวัยแต่ทีนี้ว่ามันสำคัญที่สุดเลยเนี่ยพอคนสูงวัยขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
นี้ผู้หญิงต้องหันหน้าเข้าวัดแล้วไหมคะคุณอา
วัดน่ะ
เลิกก็เลิกไม่ได้
ไม่จะบอกเลยนะ
ค่ะ
วัดเนี่ย คือมีจังหวะมีโอกาสก็ไป
ค่ะ
ถ้าไม่ไปเลยเนี่ย เดี๋ยวถึงเวลาเขาก็ลากไปเองเลย <laughs> แต่ว่า
ค่ะ
ในความรู้สึกจริงๆนะ การไปวัดมันก็ดีอ่ะ
ค่ะ
มันก็ทำให้จิตใจคือเป็นการชำระจิตใจนะ
ค่ะ
ถ้าไปวัดเยอะๆนะ ทำไมจิตใจไม่สูงขึ้น
ความคิดค่ะ
กลับมากับขี้บ่นบ่นลูกบ่นหลานบ่นลูกบ่นเมีย
บางทีไปวัดยังไปนั่งเมากันเลยค่ะ
เนี่ยใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
อย่าไปว่าคนโน้นคนนี้อะไรเงี้ยไม่ต้องนั้น ทีนี้ไอ้บางทีเนี่ยถ้าเราทำเนี่ย ในความเป็นจริงเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเรา แก่แล้ว
ค่ะ
อายุมากแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทำตัวให้อยู่แบบแก่แบบอายุมาก
ค่ะ
อยู่แบบมีประสบการณ์
ค่ะ
ในการที่จะแนะนำสั่งสอนแต่อย่าไปล้ำเส้น
ค่ะ ปลงปล่อยวางวางเฉย
ใช่ไหม คือ ยุคเทคโนโลยีอันทันสมัยเขาไปกันถึงไหน
ค่ะ
อย่างอาเงี้ย อา เล่นโทรศัพท์เนี่ยอาก็แค่โทรออกกดเข้าอะไรเท่านั้นเอง
ค่ะ
ดูไลน์ก็ดูได้เท่านั้นเองแต่จะให้เล่นแบบโน้นแบบนี้อะไรเล่นไม่ได้
ค่ะ
ทีนี้ เล่นไม่ได้แล้วยังไปสอนคนรุ่นใหม่ว่าให้เล่นอย่างนี้ทำเงินมันไม่ใช่อ่ะเพราะว่าเราเรียนรู้จากเขาดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
พอเราเรียนรู้จากเขาแล้วเราเอาบทเรียนนั้นเอามาคิดว่าไอ้บทเรียนเนี้ยมันควรจะแก้ไขอย่างไง
อืมเอามาประยุกต์ใช้
เอามาประยุกต์ใช้แล้วก็ประยุกต์ไอ้ส่วนที่ดีกับไม่ดีเราเอามาแจงได้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมมันไม่ใช่ไปต่อต้านไปฝืนไปขืนไปอะไรต่างๆอะไร
อืม ค่ะ
มันก็ไม่ใช่อ่ะ
ค่ะ
ทีนี้อย่างเบอร์เก็บอกว่าอย่างที่อาเนี่ยทุกวันเนี่ย พออาดูไอ้ มีประเพณีอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
อาชื่นชมนะ
ค่ะ
นั่นมันเป็นของโบราณมา
ค่ะ
เขาสมัยโน้น มันไม่มีมหรสพไม่มีอะไรที่มันจะนั่นเขาก็มีอย่างนี้
ค่ะ
ไอ้สมัยใหม่มันอาจจะ ยิ่งกว่านี้อย่าไปเอาสมัยใหม่เอาไปเทียบกับสมัยเก่า
โอ้ยไม่ได้
ใช่ไหม
ค่ะ
มันอยู่ที่ตัวเรานั่นเอง
ความเป็นประเพณีพื้นถิ่นวัฒนธรรม
อย่างเขามีประเพณียิงบั้งไฟอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็ไปบอกว่าเฮ้ยมันเชยอ่ะมันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะ
คนเราเอามาประยุกต์ด้วยการเอาการพนันเข้าไป
ไม่ใช่ เขามีประวัติของเขาเขามี
ค่ะที่มาที่ไปทำไมถึงเกิดประวัติประเพณีแบบนี้ทำไมเขาถึงทำแบบนี้แห่นางมงนางแมวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ที่ ใช่ใช่ ก็เดี๋ยวนี้ดูที่เห็นไหม
ค่ะ
เกี่ยวข้าวเขามีการไม่มีการลงแขกแล้ว
ค่ะ
สมัยก่อนเกี่ยวข้าวเนี่ย เพราะอะไร รถไถก็ไม่มีเครื่องจักรก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
รถไถ ค่ะ
เขาก็ไปเกณฑ์ชาวบ้านเขามาเอาวันนี้นาฉันนะจะเกี่ยวข้าวนะ
ค่ะ
เอาเกณฑ์ชาวบ้านมา
ค่ะ
ช่วยกันเกี่ยวเสร็จวันเดียว
ค่ะ จะได้เสร็จ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเกี่ยวอีกบ้านหนึ่งเราก็ไปช่วยเขาเขาเรียกว่าลงแขก
เป็นของคนคนไป ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม เขาก็อยู่กันมาได้อย่างสมบูรณ์พูนสุข
สมัยนี้ลงรถเกี่ยวข้าว
สมัยนี้ ตัวใครตัวมัน
แต่ยังมีอยู่นะคุณอาสำหรับบ้านที่แบบเขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวด้วยรถไถไม่ได้ค่ะพื้นมัน
อ๋อนั่นไอ้นั่นมันน้อยเล็กน้อยแต่เดี๋ยวนี้มันใช้นั่นเพราะฉะนั้นเรา
อ่า ค่ะ
ข้อถ้ายิ่งใช้เครื่องจักรมากเท่าไหร่
คนก็ยิ่ง
ความสายสัมพันธ์ ความมีนับ
ความแน่นแฟ้นของคนก็ยิ่งน้อยลง
ความแน่นแฟ้นของไมตรีก็ขาดหายไป
ค่ะ
สมัยก่อน เนี่ย
เหมือนการสร้างบ้าน
บ้านอยู่นี่ ถามหาคนชื่อนี้โอ้ย3 คุ้งน้ำ4 คุ้งน้ำยังรู้เลยว่าบ้านอยู่ไหนอยู่อะไร
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ ห้องติดกันยังไม่รู้เลยถามยังไม่รู้ไม่รู้จัก
ค่ะ
นะ
เหมือนแบบคนตามชนบทที่สร้างบ้านนะคุณอาถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเป็นถ้าเป็นรั้วก็จะเป็นรั้วแบบเป็นไม้กั้นๆเป็นราวๆเฉยๆตะโกนหากันได้ส่งอะไรหากันได้เดี๋ยวนี้เป็นกับแบบกำแพงทึบ
นี่ เขา คือเขากันสำหรับไอ้พวกงูเงี้ยวเขี้ยวขออะไรมากกว่าเขาไม่ได้กันคนหรอกสมัยก่อน
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวนี้พอกั้นกำแพงปุ๊บเขาเรียกว่าความสนิทชิดเชื้อความอันนี้ก็เลย
ค่ะ
ห่างกันไปเลย
ก็เราก็เอามาเปรียบเทียบเนี่ยเราก็เอามาเปรียบเทียบเอา
อืม
มาพูดคุยกันเนี่ยเพื่ออย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราก็ได้ปรับ
ค่ะ
ในความเป็นอยู่ของเราในความเป็นจริง
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยทุกวันนี้นะ ความรวยของคนเราเนี่ยอยู่ที่ไหนรู้ไหม
เงิน
รวยด้วยรอยยิ้ม
อืม
เงินมีวันหมด
คนชอบเอาเงินมาเป็นตัวเปรียบเทียบ
แต่รอยยิ้มไม่มีวันหมดการมีน้ำใจต่อกันสมัยก่อนนะ
ค่ะ
แม่แกงปุ๊บนะโอ้โห ต้องยกไป8บ้าน9บ้านนะแกงหม้อหนึ่งเนี่ยต้องยกไปทีละบ้านทีละบ้านทีละแล้วถามว่าแม่แกงแล้วแม่แกงทำไมแกงแล้วเอาไปให้เขาก็บอกเอ้า
ค่ะ เผื่อ ที่เขายังเคยเอามาให้เรา
พอมึงเอาไปให้เขาเนี่ยวันหลังเราเขาก็เอามาให้เราเราไม่ได้แกงเขาก็เอามาให้เราเห็นไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เหมือนกับฝากธนาคารไว้อะฝากไว้วันหลังเขามีเขาก็เบิกมาให้เรานั่นเขาก็มี
ค่ะ
ใช่ไหมนี่ไงเขา คนจีนเขาบอกว่าปลาตัวหนึ่งอะ กินยังไงวันหนึ่งก็ไม่หมดใช่ไหมก็สับหัวสับหางสับอะไรสับสับแล้วก็แบ่งๆไปปลาตัวหนึ่งกินได้ทั้งปี
ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวอีกเดือนหนึ่ง บ้านโน้ตเขามีปลาเขาก็เอามาให้กิน
ก็เอามา ค่ะ
อีก10วัน20วันบ้านโน้นมีปลาเขาก็เอามาให้กินก็แลกกันไปแลกกันมา
แต่หนูเชื่อว่ารอยยิ้มนะคะสามารถเปลี่ยนวิกฤตอะไรหลายๆอย่างหรือว่าช่วยบรร่เทาสถานการณ์หลายๆอย่างได้เนาะแต่ว่าวันนี้ค่ะคุณอาเราจะมาแนะนำนี่เลยดีกว่าสำหรับคู่สามีภรรยาที่มีปัญหากันเรื่องกับสมรรถภาพกับคุณอา
ใช ใช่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 
DBMP Double Max Plus
คือจริงๆนะหลายๆท่านเนี่ยเยอะๆเลยที่โทรศัพท์มาถามผมเกี่ยวกับเรื่องนี้
ค่ะ
ทีนี้ว่าในรายการเนี่ยถ้า
คุณผู้หญิงนี่สั่งซื้อไปให้คุณผู้ชาย
เราจะมาเจาะจงจะมาอธิบายอะไรมากมายอะไรเงี้ยมันเหมือนกับเป็นการโปรโมทเป็นการโฆษณาอะไรมากไป
ค่ะ เดี๋ยวหาว่ามาขายของ
เราเอาแค่ช่วงสั้นๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
แนะนำให้เข้าใจเลยแล้วเราเอาสาระความรู้แจกจ่ายกันไปดีกว่า
ค่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมก็ไปสอบถามคุณอาหลังไมค์
อย่างตอนนี้ปุ๊บเนี่ยอย่างเมื่อได้เวลาของการที่เราจะแนะนำและนำเสนอแล้วเนี่ย
ค่ะ
Double Max Plus เนี่ยนะครับเป็นสมุนไพรนะครับไม่ใช่ผงวิทยาศาสตร์นะครับ
ใช้ร่วมกับยาโรงพยาบาลได้
รวมกันแล้วเนี่ยเป็น10ชนิดเนี่ย
ค่ะ
เพื่อในการเจาะจงในการที่จะดูแลสุขภาพ
ค่ะ
หมายความว่าต่อมลูกหมากไอ้ต่อมอะไรต่างๆอะไรตรงนั้นน่ะ
โฟกัสลงไปเลย ค่ะ เรื่องระบบสืบพันธุ์ของเพศชาย
ไอ้ที่มันอ่อนแอไอ้ที่มันไม่แข็งแกร่งไม่อะไร ทำให้มันแข็งแรงขึ้นมา
ค่ะ
พูดง่ายๆเลยว่า3วัน5วันนี่รู้เรื่องเลย
ค่ะ
กล้าพูดได้เลย ไปแบบสมุนไพรนะครับไม่ใช่ไปแบบผงวิทยาศาสตร์
ค่ะเห็นผลในระยะยาวด้วย
กล้ายืนยัน กล้ายืนยันเพราะว่าอาอยู่ในวงการนี้มาแล้ว
ค่ะ
ตัวนี้เป็นปีที่9แล้วที่อาเนี่ยนั่งแนะนำแล้วก็พูดอยู่
ไม่ดีจริงอยู่ไม่ นานขนาดนี้
Double Max Plus ตัวนี้สามารถช่วยฟื้นฟูในเรื่องสมรรถภาพเรื่องความไม่ตื่นตัวไม่แข็งตัว
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีพลัง
ค่ะ
ไม่อึดไม่ทนอะไรต่างๆนี่แหละ
ค่ะ
รวมเบ็ดเสร็จอยู่ในนั้น
ค่ะ
อยู่ในแคปซูล ของ Double Max Plus กระปุกนี้60แคปซูลนะครับ
ค่ะ
60แคปซูลทานได้2เดือนแต่ช่วงนี้มีโปรโมชั่นครับ
ค่ะ
ทีนี้โปรโมชั่น
ค่ะโปรโมชั่นของเรานะคะ1กระปุกแบบนี้นะคะมี60แคปซูลค่ะแถมมากับฉบับพกพาแบบนี้นะคะใน1แพ็คเนี่ยจะมี4แคปซูลค่ะ
เอาไว้สำหรับ
นอกสถานที่
นอกสถานที่
แล้วก็ยังจะมีกาแฟ DBMP ตัวนี้เป็นกาแฟสมุนไพรนะให้ไป2ซองนะคะใน1กล่องมี2ซองนะคะ ยังไม่หมดค่ะ มีกางเกงชั้นในชาย DBMP ตัวนี้เนื้อผ้าดีใส่สบายให้ไปเลยอีก1ตัว สมนาคุณให้
ของที่สมนาคุณนะครับอันนั้นมันเป็นเพียงแต่ของทางบริษัทเนี่ยเขาต้องการที่จะ
ฉลองครบรอบ 9 ปี
ฉลองครบรอบ9ปีนะครับ
ค่ะ พระเอกของเราอยู่ที่กระปุกนี้
พระเอกก็คืออยู่ที่ดับเบิลแม็กพัทกระปุกนี้เท่านั้นเองครับ1แคปซูลท่านก็รู้เรื่องเลย
ค่ะ เซ็ตสุดคุ้มนี้
เซตสุดคุ้มนี้นะครับเซตสุดคุ้มนี้
ค่ะ
2,200 บาทเท่านั้นเองครับ
คุ้มมากๆเลยสนใจก็สอบถามมาได้
ถ้าสนใจเบอร์โทรอยู่ที่หน้าจอนี้ติดต่อกับกังฟูได้โดยตรงหรือจะสอบถามก่อนก็ได้ว่ามันเป็นยังไงมันเป็นแบบไหนตัวเองใช้ได้ไหมตัวเองเป็นมีอาการยังไงได้เลยครับ
ค่ะ นอกจากจะช่วยแก้เรื่องปัญหาสมรรถภาพช่วยฟื้นฟูแล้วก็ยังช่วยชะลอการเสื่อมของสมรรถภาพได้ด้วยเนาะ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
แล้วก็ยังจะมีนี่ค่ะเป็นกาแฟนะคะ DBMP กาแฟสมุนไพรค่ะ
อ่ะ ถ้าพูดถึงกาแฟปุ๊บเนี่ยไอ้กาแฟเนี่ย ทุกท่านที่ดื่มกันเนี่ยทุกเช้าที่ดื่มกันเนี่ย กาแฟมันก็คือกาแฟ
มันมีคาเฟอีนเหมือนกันหมดอยู่แล้วใช่
กาแฟมันก็คือกาแฟดื่มแล้วเพื่อตื่นตัวสดชื่น
ทำให้สดชื่นตื่นตา ค่ะ
แต่กาแฟดับเบิลแม็กพัทตัวนี้มันเหนือกว่ากาแฟธรรมดาทั่วไปเพราะ
ค่ะ
มันเป็นสูตรเดียวกับในดับเบิลแม็กแคปซูลนะครับ
อ่า ค่ะ
คือเป็นสมุนไพรผสมผสานช่วยในการสร้าง
ค่ะ
เสริมเติมแต่งเรื่องสมรรถภาพให้มันฟื้นฟูและให้มันแข็งแรงขึ้น
ถ้าใช้คู่กันก็ยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพเนาะ
พูดได้แค่นี้ พูดได้แค่นี้พูดได้แค่นี้
ค่ะ
เหนือกว่ากาแฟธรรมดาทั่วไป
ค่ะ
ช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษครับ
1กล่องแบบนี้นะคะมี10ซองค่ะราคา550บาทแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมนะคะสั่ง3กล่องในราคา1,550บาท
ทางเราจะแถมให้อีกหนึ่งกล่องทันที
ให้ฟรีๆไปเลยอีก1กล่องเป็นได้4กล่องแต่จ่ายเพียง 1,550เท่านั้นเอง300นิดๆใช่ดื่มได้เป็นเดือนเลย
ตกแล้ว 300นิดๆจะได้เหนือกว่ากาแฟธรรมดาทั่วไปเลยรับรองเลยแค่ซองแรกก็รู้เรื่องกันเลย
ค่ะ อ่า
ถ้าสนใจเบอร์โทรอยู่ที่หน้าจ้อนี่เลยนะครับ
ติดต่อสอบถามคุณอาได ขอข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้
ติดต่อกับผมกังฟูได้ตลอดเวลาครับทุกเวลาด้วยสอบถามก่อนก็ได้
ค่ะ ตีสามตีสี่ก็นอนดีกว่า
ได้ได้
<laughs> ค่ะ
แต่สงสารหน่อยไอ้มันเช้าหน่อยก็แล้วกัน
ค่ะแล้วก็ช่วงสุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะสำหรับทุกๆการติดตามด้วยที่มาอยู่กับเราสองคนนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 4 ทุ่มทางช่องบ้านบ้านทีวีค่ะ
เราก็พบกันเป็นประจำพยายามที่จะนำเอาสาระความรู้เรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรสัพเพเหระก็แล้วแต่ละครับนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ยืนยันว่า มันไม่ไร้สาระ
ค่ะ